ถ้ามันอยู่ในฟรีมันไม่เกลือนะเพื่อนถ้าแบบเกมมันมาแรกๆเงี้ยมันจะเกลือโอ้โหและดอกนี้เราไป3,800 pg gaming
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความสนุกและความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะฮะ
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมอยู่ในช่อง pg gaming นะเพื่อนวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Lucky Neko ของค่าย PG นะเพื่อนวันนี้เราก็พกทุนมาก็สวยอยู่นะผม99นะเพื่อนโหพกมา69ก็น่าจะแตกดีอยู่นะผมเสียวรู้เรื่องเลยนะเพื่อนรายจ่ายก็เหมือนเดิมนะเพื่อนโอเคผมตรงนี้ก็จะเป็น กรอบเงินกรอบทองและแปลงเป็นวายนะเพื่อนข้างล่างก็จะเป็นรายจ่ายนะเพื่อนแมวตัวนี้ก็จะเป็นตัวคูณนะฮะ scatter ก็ต้องเข้าอย่างต่ำ4ตัวเท่านั้นนะเพื่อนจะมีการซื้อ feature นะฮะ เกมนี้ ไป ขอ bet ต่ำๆไปก่อนนะเพื่อน ไม่เร่งไม่รีบนะ เดี๋ยวถ้าเร่งถ้ารีบมันเดี๋ยวแม่ง สูบอีก ไปฮะ เรื่อยๆเรื่อยๆสวยงาม ไป โอเคฮะดอกนี้ซูชิแซลมอนมาเอ้ยไม่มีอะไรต่อนะเพื่อนคูณ2เอ้ยได้มาแล้วสวยเลยนะเพื่อนเมื่อกี้นะ <laughs> ได้มา โคตรน่ารักเลยนะเพื่อน ไป ไป โอเคผมดอกนี้เจมานั้นเพื่อน 1.5 นั้นเพื่อนโอ้โหน่ารักที่สุด ไปผมขอเพิ่ม bet ไปเลยนะเพื่อน เราต้องเพิ่ม bet ไปเรื่อยๆนะเพื่อน เราจะไม่มีวันอยู่ที่เดิมนั้นเพื่อนถ้าอยากรวยนะฮะอยากรวยแบบตุ้มเดียวอะเพื่อนโอ้ยมีบ้างไหมครับผมลัคกี้เนโกะ พูดยั่วประสาทหน่อยฮะ ยังไม่ได้นอนเลยนะเนี่ยโอ้โห โอเคผมดอกนี้สวยงามนะเพื่อนถ้า10มาแถวแรกนี้รู้เรื่องเอ้ยนึกว่าเต็มเที่ยนนะเพื่อนดอกนี้ก็ล่อไป204นะเพื่อน รางวัลก้อนโตนะเพื่อนก้อนโตนะฮะ ไปลุยกันต่อโอเคผมดอกนี้เข้าปั้นกับ10มาเพื่อนและคิวต่ออย่างนี้ A ว่าไงเอ้ย A กับซูชิมาเพื่อนและเข้าปั้นโอเคผมเข้าปั้นเชื่อมต่ออย่างนี้แน่นอนป้าบสวยงามฮะว่าไงต่อเจมาและเอ้ย นึกว่าแตกเยอะ ผมขอเพิ่ม bet ไป bet ยี่เลยนะเพื่อน สวยงามครับผมดอกนี้และ เฮ้ย เท่าที่ผมเล่นมานะเพื่อนผมว่าเกม Lucky Neko นี่ก็ แตกดีเหมือนกันนะฮะ ไม่ใช่ไม่ดีนะเพื่อน ถ้าแตกทีก็แตกยับเลยนะเพื่อนไปฮะไปลุยกันต่อนะเพื่อน หมุนหมุนไปนะเพื่อนโอเคผมตรงนี้แซลมอนมานะเพื่อน ก็ไม่เท่าไหร่นะเพื่อนผมว่ากีเลนน่าจะแตกดีกว่านี้นะ เท่าที่ผมเล่นมากีเลนน่าแตกดีสุดนะเพื่อนเท่าที่ผมเล่นมานะ ผมว่านะ โอเคผมดอกนี้แซลมอนเต็มแถวโอ้ยรอไป180เฮ้ย โอเคแซลมอนใหม่แล้วพร้อมตัวคูณมาพร้อมตัวคูณอย่างนี้2 4และไหลต่อด้วยเข้าปั้นและเคว่ายังไงเอ้ย ทำมาทีนะเต็มเคียนมึงเอ้ยอย่าให้เหลาเดี๋ยวแหลมนะลักกี้เนโกะอย่าให้เหลานะ ว่าเจ้ากินข้าวไว้เท่าไหร่นะเพื่อน สวยงามสวยงาม เอ้ย โอเค10มา และขอเทอร์โบโอเค A มา A คูณ2 4 8และว่ายังไงเอ้ยโคมไฟมาหรือเปล่าแถวแรกเฮ้ยมีลุ้น มีลุ้นโคมไฟเอ้ย โคมไฟไม่มา เฮ้ยโอเคผมเจมาแล้วว่าไงคิวเอ้ยไม่มาตามสั่งเลยนะเพื่อน ไม่ค่อยเต็มสูบเท่าไหร่ผมขอเพิ่ม bet 60เลยนะใจต้องถึงนะเพื่อนถ้าเล่นนะ เอ้าแล้วว่ายังไง scatter เพิ่มปุ๊บจะเข้าปั๊บเลยเหรอเข้าหรือเปล่า ว่ายังไง ว่าโอเคครับผม เฮ้ยผมบอกแล้วนะเพื่อน ต้องปรับ bet ขึ้นไปเรื่อยๆนะ โอ้ถ้าปรับ bet ขึ้นไปเรื่อยๆมันก็จะแตกดีหรือจะเข้า free game มันต้องมีทางใดสักทางหนึ่งอะนะเพื่อน แล้วเกม Lucky Neko ถ้ามันอยู่ในฟรีมันไม่เกลือนะเพื่อนถ้าแบบเกมมันมาแรกๆเงี้ยมันจะเกลือโอ้โหและดอกนี้เราไป3,800เอ้ย โอ้ยสวยงามก็มาดิครับ 4,100 นะเพื่อน 4,188 นะ โอ้โหตอนผมเล่นช่วงแรกๆนะเพื่อน Lucky Neko นะผมเล่นแม่งดูดยับเลยนะเพื่อนดูดแบบว่า เหมือน กูไปโอ้โห เหมือนกูไปกินมึงมาเยอะ และดอกนี้สวยงามป้าบ มาเอาคืนมาเอาคืนเต็มแผงมาเอาคืนเต็มแผง เฮ้ยรอมา 3,500 เฮ้ยดูเอา นั่นเพื่อน นะ มันแจ๋วที่สุดเลยนะมันแจ๋วที่สุดเลยนะเพื่อนลัคกี้ในโกะพระ แมวนรกไอ้แมวนรกโอเคผมดอกนี้เขาปั้นต่อแล้วเชื่อมวายว่ายังไงโอเคผมเอเต็มเกี้ยนล่อมาอีก 1,200 คูณ 20เข้าไปแล้ว นั่นเอ้ย หมดปีเกมคงต้องเลิกนะเพื่อนโอ้โห อยากรวยก็แค่เพิ่มเบ็ดเท่านั้นนะเพื่อน ล่อมา 11,000นั้นเพื่อนมกทุนมา99ดูต้นคลิปได้นะเพื่อนโอ้โห นั่นสุดยอดอ่ะเพื่อนรักลักกี้เนโกะโอเคผมก็ไม่แนะนำให้ใครทำตามนั้นเพื่อนแต่ถ้าใครอยากร่วมสนุกก็ สามารถดูใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะค่ายนี้ก็เปิดมามากกว่า3 ปีเล่นง่ายแต่ชัวร์การันตีเรื่องรายได้นะฮะและผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะเพื่อนถ้าเพื่อนคนไหนอยากให้ผมเล่นเกมอะไร ก็ มาแสดงความเห็นกันได้เช่นกันนะเพื่อน ใครลองเล่นแบบนี้เพิ่มเบ็ดไปแบบนี้แล้วเป็นไงก็มาแสดงความเห็นกันได้นะเพื่อน วันนี้ถือว่าสุดยอดนะ โอเค วันนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ